เพื่อนๆคิดว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรครับ ที่นักธุรกิจที่รวยที่สุดในโลก ผู้ที่ถูกมองว่าเป็นโทนี่สตาร์กในโลกความเป็นจริง คนที่มีโปรเจกต์มากมายที่จะส่งมนุษย์เนี่ยไปอยู่ดาวอังคาร คนที่มีความสนิทสนมกับประธานาธิบดี และกำลังจะรับตำแหน่งใน White House ของสหรัฐอเมริกา ประเทศที่ทรงอำนาจที่สุดในโลก สาเหตุอะไรครับทำไมชายผู้นี้ถึงต้องการการยอมรับในวงการเกม จนถึงขั้นที่แบบว่าต้องสร้างเรื่องสร้างภาพว่าตัวเองเนี่ยเป็น Gamer ที่เก่งที่สุด สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าใครตามข่าวในวงการเกมเนี่ยยังไงก็ต้องเห็นดราม่าเรื่องนี้กันมาบ้างแล้วนะครับ ที่นาย Elon Musk เนี่ยถูกจับได้ว่าเป็น Gamer จอมปลอม และยังไปฟาดงวงฟาดงา เปิดประเด็นทะเลาะกับยูทูบเบอร์และก็ Streamer ชื่อดังอย่างนาย Asmongold เข้ามาอีกนะครับ เอาจริงฮะ ประเด็นนี้มันใหญ่มากนะครับ มันถึงขั้นที่แบบว่าสื่อธุรกิจเจ้าใหญ่ๆอย่างเช่น Forbes แล้วก็ Fortune เนี่ยฮะมีการเขียนบทความถึงกันเลยนะครับ และคือมันเละถึงขั้นที่แบบว่า Elon เนี่ยถูกวงการเกมขุดประวัติย้อนไปยันยุค 1990 เลยนะ ว่าเรื่องที่เขาเป็น Gamer จอมปลอมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เร็วนี้นะครับ แต่ว่ามันมีมานานเกือบ 30 ปีแล้ว เรื่องราวเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ จริง ๆ แล้ว Elon Musk เนี่ยฮะเขาพยายามจะโปรโมทว่าตัวเองเนี่ยเป็น Gamer ที่เก่งมาหลายครั้งแล้วนะครับ เรื่องล่าสุดนะครับเขาก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่เล่น Diablo 4 แบบ Speed Run ที่เร็วที่สุด และก็เป็นผู้เล่นระดับท็อปของเกม Path of Exile 2 นะครับ เอาจริงนะ ตั้งแต่เขาเคลมมาเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจหรอกฮะหรือไม่ได้ไปคิดอะไรมากครับเพราะว่าบุคลิกของ Elon เองเนี่ยก็มีความเป็น Gamer เกรียนๆอยู่ส่วนหนึ่งตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่ผมก็อาจจะคิดอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จมีบริษัทระดับโลกมากมายเนี่ยเขาเอาเวลาที่ไหนไปเล่นเกม จนเป็นผู้เล่นระดับท็อปๆได้เนี่ยฮะจนล่าสุดนี้ครับมีคนมาเปิดโปงกันเต็มไปหมดเลยนะครับว่าแท้จริงแล้ว Elon เนี่ยเป็นแค่ Gamer แบบปลอมเปลือกไม่ได้เก่งอย่างที่ตัวเองว่าไว้ตอนแรกเลยนะฮะเท่านั้นไม่พอครับ Elon เนี่ยพอเห็นว่าคนออกมาแฉตัวเอง ก็เกิดอาการหัวร้อนอาละวาดเหมือนเด็กที่ไม่มีวุฒิภาวะออกมาอีกนะครับและประเด็นนี้มันยิ่งลุกลามเป็นไฟใหญ่โตไปจนถึงขั้นที่แบบว่าสำนักข่าว mainstream ทั่วๆไปเนี่ยออกมาเขียนถึงเรื่องนี้ด้วยซ้ำทำให้คนที่ไม่ได้อยู่ในวงการเกม ก็เคยได้ยินเรื่องนี้เช่นเดียวกัน เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับมันเกิดขึ้นเพราะว่า Elon เนี่ย stream เกม Path of Exile 2 นะฮะ แล้วก็เลเวลเขาเนี่ยสูงมากๆแบบขั้นเทพเลยก็ว่าได้นะครับ แต่คือมันมีคนที่เล่นเกมนี้จริงๆฮะ ไปสงสัยว่าที่เขาเลเวลสูงขนาดนี้ทำไมเขายังทำอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนผู้เล่นหน้าใหม่อยู่เลย จนเกิดข้อสงสัยต่อมานะครับว่ามันใช่เหรอ Elon เนี่ยเล่นเองจริงหรือเปล่า เขาน่าจะจ้างคนอื่นมาเล่นมากกว่ามั้งโดยหนึ่งในคนที่ตั้งประเด็นนี้ขึ้นมานะครับก็คือ Asmongold นะครับชื่อจริงๆคนนี้คือ Zack นะครับเขาคนนี้เป็น Streamer ที่มีชื่อเสียงนะครับมียอดติดตามรวมกันหลายล้านคนนะฮะเขาออกมาบอกว่าถ้า Elon Musk เนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาเล่นจนถึงเลเวล 97 ด้วยตัวเองจริงๆ นาย Asmongold เนี่ยจะทำการ stream บนแพลตฟอร์ม X ที่เป็นของ Elon Musk เนี่ยตั้งแต่วันที่ Elon พิสูจน์ได้เป็นระยะเวลา 1 ปีโดยไม่หยุด ก็คือพูดง่ายๆฮะเขาไม่เชื่อ Elon จนกล้ายื่นข้อเสนอที่คิดว่าไม่ต้องทำจริงๆนั่นแหละฮะอารมณ์แบบว่าผมบอกเพื่อนว่าถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริง เพื่อนๆสามารถอมขี้มาพ่นใส่หน้าผมได้เลย อะไรอย่างนั้นแหละฮะทีนี้ Elon Musk ทำยังไงต่อรู้ไหมฮะแทนที่เขาจะยอมรับคำท้าครับเขากลับใช้อำนาจตัวเองที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม X เนี่ยเอา verification badge หรือว่าไอ้ติ๊กถูกสีฟ้าออกจากบัญชีของ Zach Asmongold ซะอย่างนั้นเลยฮะเท่านั้นไม่พอนะครับ ตัว Elon เองฮะยังเข้า defense mode ไปเปิด war กับแซกด้วยการโพสต์โจมตีต่างๆมากมาย บอกว่า Asmon เนี่ยทำตัวเก่งแต่จริงๆแล้วเวลาจะทำอะไรยังต้องขอหัวหน้าอยู่เลย แล้วก็แปะรูปการสนทนาที่ Elon เนี่ยเคยคุยกับแซกไว้ด้วยนะครับเกี่ยวประเด็นในการจัดการช่อง YouTube ของแซกนั่นเองนะฮะเนื้อหาก็ประมาณว่าแซกเนี่ยพูดเองนะว่าช่อง YouTube Asmongold เนี่ยมี Editor คอยดูแลอยู่ 2 คน โดย 2 คนนี้จะตัดต่อแล้วก็โพสต์คอนเทนต์ของแซกเสร็จแล้วก็ได้ส่วนแบ่งค่าโฆษณาไป แต่ตรงนี้ครับผมว่า Elon เข้าใจผิดนะ Elon คิดว่า Editor หรือว่าคนตัดต่อเนี่ยเป็นหัวหน้าของแซกเป็นคนที่แบบว่าอยู่เบื้องหลังหุ่นเชิดซึ่งเป็นนาย Asmongold เนี่ย แต่ในความเป็นจริงแล้วฮะมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ ผมเข้าใจอย่างนี้ครับ สมมุติว่าตัวผมเนี่ยก็คือแซคหรือว่า Asmongold ละกันนะครับ คือผมเนี่ยเป็น Streamer ที่มีชื่อเสียงมากๆ คงไม่มีเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นต่อแล้วฮะ ก็เลยมีคนเสนอตัวเข้ามาเป็น Editor มาเป็นคนตัดต่อดูแลช่อง YouTube ให้นะครับ โดยคนตัดต่อเนี่ยก็จะเอาช่วง moment เด็ดๆที่ผมทำการ stream เนี่ยตัดออกมาเป็นวิดีโอสั้นๆ เสร็จแล้วก็มาโพสต์เป็นคลิปแยกๆ แบ่งรายได้จากค่าโฆษณาของ YouTube ไปนะครับ แต่ว่า Elon เนี่ยกลับคิดว่าคนตัดต่อเนี่ยเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของช่อง และแคปเอาเรื่องที่ 2 คนเนี่ยเคยคุยกันไว้มาโพสต์ลงที่สาธารณะ ตรงนี้ครับมันดูแย่เพราะว่า 1 มันเป็นเหมือนการประจานเอาเรื่องที่คุยกัน 2 คนคุยในที่ลับเนี่ยมาโพสต์ให้คนอื่นเขาเห็น และที่แย่ไปกว่านั้นเลยก็คือมาแฉเขาแต่ดันเป็นข้อมูลที่ผิดนี่สิ และมันก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ Elon ยังปกป้องตัวเองเพิ่มเติมด้วยการโพสต์ว่าเขาเนี่ยเคย stream เกมมาเป็นร้อยเกมบน YouTube บน Twitch เล่นกับผู้เล่นระดับโลกมาแล้วนับไม่ถ้วน ไม่ต้องว่าอะไรนะ แม้ว่า Asmon เนี่ยจะเก่งในเรื่องของการวิจารณ์และล้อเลียนคนอื่น แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เก่งในการเล่นเกมจริงๆหรอก แต่ที่ผมฮาเลยนะฮะ ก็คือระบบ Community Note ของ X เนี่ย กลับหวดนาย Elon หน้าหงายเลยฮะ บอกว่าแท้จริงแล้ว Asmon เนี่ยเป็น Gamer ที่เก่งพอสมควรพร้อมกับโชว์สถิติต่างๆด้วยนะครับ ในขณะที่คนที่กล่าวหา Asmon ซึ่งก็คือนาย Elon เนี่ยฮะเป็นคนที่โกหกเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จในเกม Path of Exile 2 นะครับ และประเด็นคือไอ้ระบบ Community กับอันเนี้ยมันเป็นระบบที่นาย Elon นะเอาไว้ให้ผู้ใช้เนี่ยทำการ fact check โพสต์ต่างๆ และสุดท้ายฮะมันกลับมาเล่นงานเขาเองซะอย่างนั้นเลยครับ พอมันเกิดประเด็นเรื่อง Path of Exile 2 ขึ้นมาเนี่ยฮะก็มี Gamer ท่านอื่นๆเข้ามาวิเคราะห์ด้วยนะครับว่าการที่ Elon เนี่ยจะไปอยู่ในระดับนั้นได้เนี่ยมันต้องใช้เวลามากขนาดไหนนะครับอย่างเช่นช่อง Quinn 69 TV นะครับคนนี้เขาบอกว่าตอนนี้ตัวละครของ Elon นะอยู่ที่เลเวล 97 นะครับเป็นอันดับที่ 12 ในโหมด Hardcore นะครับแบบว่าตายแล้วตายเลยก็คือเป็นโหมดที่แบบว่าเล่นได้ยากมากฮะซึ่งถ้าดูจากผู้เล่นคนอื่นๆในโหมดนี้แล้วนะครับการที่จะไปอยู่ในระดับนั้นได้เนี่ยผู้เล่นต้องใช้เวลาแบบว่านานมากๆนะครับคนอื่นๆเนี่ยเล่นแบบข้ามวันข้ามคืน 40-50 ชั่วโมงไม่มีหยุดพักติดต่อกันหลายอาทิตย์นะฮะ อย่างเช่น Streamer คนนี้ครับ ลองดูเลยนะฮะเขาเนี่ย stream 20 ชั่วโมงติดต่อกันมาหลายวันมากๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนที่เล่นยาวขนาดนี้ยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า หรือว่าไปดีดอะไรมาจากไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆฮะ คนที่เล่นเป็นพันชั่วโมงแบบนี้เขาอยู่เลเวลเดียวกับ Elon Musk นั่นแหละครับ แล้วมันเป็นไปได้เหรอฮะที่ Elon เนี่ยจะใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนเล่นเกมนี้โดยไม่ทำอย่างอื่นเลยอะมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ แม้ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก แต่ในวงการเกมแล้วฮะเขากลับกลายเป็นตัวตลกให้คนอื่นเนี่ยเอามาล้อเลียนกันนะครับ ตั้งแต่มีเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ คนเนี่ยก็เอามาทำคอนเทนต์ขุดประวัติ Gamer ปลอมเปลือกของ Elon เนี่ยย้อนไปถึงยุค 1990 กันเลยทีเดียวฮะ คือที่ Elon เคลมว่าเขาเล่นเกมเก่งมากๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ช่วงหลังนี้นะครับ แต่ว่าย้อนไปถึงช่วงยุคเกม Quake ที่เขาพูดไว้เลยว่า
At one point I was, maybe one of the best Quake players in the world. I actually won money for in what I think was the first paid esports tournament in the US.
ก็คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่น Quake ที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่ง เคยเล่นได้เงินจากทัวร์นาเมนต์แรกๆในอเมริกาเลย แน่นอนครับ พูดอย่างนี้ก็ต้องโดนขุดนะครับ ช่อง Upper Echelon เนี่ยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมฮะว่าเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่า จนไปเจอมาว่าแท้จริงแล้ว Elon Musk เนี่ยเคยเป็นหนึ่งในทีมการแข่งขัน Quake ทัวร์นาเมนต์จริงๆนะครับ แต่มันห่างไกลกับคำที่เขาพูดว่าเป็นหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดอยู่มากเลยฮะช่อง Upper Echelon เนี่ยฮะขุดไปถึงงาน eSports ของ Quake ที่ใหญ่ที่สุดในปี 1997 เลยฮะที่ใช้ชื่องานว่า Red Annihilation นะครับคือไองานนี้มีรางวัลใหญ่เป็นรถยนต์ Ferrari สีแดงนะครับมีคนเข้าร่วมกว่า 1,900 คน และในนั้นครับไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลยนะครับว่า Elon Musk เนี่ยฮะเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันด้วย ส่วนคนที่ชนะในงานทัวร์นาเมนต์ที่ว่าเนี่ยฮะชื่อว่า Thresh นะครับหรือว่าชื่อจริงก็คือ Dennis Fong นะฮะเขาคนนี้ถูกขนานนามว่าเป็น Gamer มืออาชีพคนแรกของโลกนะครับและอันเนี้ยเป็นตำแหน่งที่แบบว่าระดับตำนานมากๆเลยนะครับแต่ประเด็นคือ Thresh เนี่ยฮะเคยให้สัมภาษณ์ของ Twitch ไว้นะครับตั้งแต่ปี 2020 นะว่าเขาเนี่ยเคยเล่นกับ Elon Musk จริงๆ เสร็จแล้วฮะ
Hold on. Was Elon Musk any good?
He was okay. I mean,
You could be honest. Elon's not going to be.
no, he wasn't very. He wasn't. He wasn't very good.
เนี่ยครับมันเป็นการตอบแบบดูเลิ่กลั่กมากเลยครับแบบว่า ก็โอเคแหละแต่พอถูกถามย้ำๆนะครับว่าเอาจริงๆบอกตรงๆได้เลยว่าเก่งไหมเขาก็ยอมรับมานะว่า ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แบบประมาณว่าเขาก็อยากจะรักษาหน้าเพื่อนอยู่นิดนึงแต่พอถูกถามจี้ก็แบบว่าก็ไม่เก่งหรอกอะไรอย่างนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามนี้นะครับ Elon Musk เนี่ยไม่น่าจะใช่หนึ่งในผู้เล่น Quake ที่เก่งที่สุดในโลกนะครับอ่ะแต่อย่างน้อยก็ยกเครดิตให้เขาแล้วกันนะฮะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นเกมนี้จริงๆและเขาเล่นนานจนรู้จักคนอย่างเก่งแล้วกันครับประเด็นต่อมาฮะก็คือเกม Elden Ring นั่นเองนะครับตอนนั้นเนี่ย Elon ก็ทำแบบเดิมนะฮะคือเคลมว่าตัวเองเนี่ยเล่นเกมนี้เก่งอย่างงู้นอย่างนี้จนมีคนไปทวีตถามกันเลยนะว่าเขาเนี่ยเล่น build ตัวละครแบบไหนช่วยชี้ทางให้ทีเขาก็เลยโพสต์คำแนะนำมาประมาณนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็โพสต์หน้าตัวละครที่เขาเล่นให้ดูด้วยนะครับและครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะยังซื่อสัตย์เล่นเองจริงๆอยู่นะครับแต่ด้วยความที่ Elon เนี่ยเป็นคนดังแล้วโพสต์เหมือนที่ตัวเองเนี่ยเล่นเก่งมากก็เลยถูก Gamer คนอื่นๆฮะหยิบไอ้หน้าโปรไฟล์ตัวละครหน้า build ของเขาเนี่ยไปวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วไอ้ build เนี่ยมันเป็นยังไง สรุปเลยนะครับก็คือมันแย่ครับ มันแย่มากๆครับ เป็น build สาย mage ที่แบบไม่ work เลย หนักถึงขั้นที่สื่อเกมเนี่ยไปเขียนถึงมีคนเอาไปเป็นมีมล้อเลียนออกมาเยอะแยะไปหมด เอาจริงฮะ มาถึงตรงนี้ผมก็แอบสงสารเขาเหมือนกันนะ สมมุติเลยนะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเกมเก่งอะไรมากมาย แต่ผมเนี่ยคุยโวไว้เยอะ ซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติของ Gamer อยู่แล้วนะครับที่เราแบบคุยอวดคุยบลัฟกันขำๆนะครับ แต่พอมีคนคิดว่าเราเก่งจริง ๆ มาขอคำปรึกษาเนี่ยเราก็ภูมิใจไงแนะนำเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วกลายเป็นว่าคนเนี่ยมาหยิบคำแนะนำของเราฮะไปล้อเลียนไปบูลลี่กลายเป็นเรื่องตลกจากทั้งวงการอะไรอย่างนี้นะครับไม่แน่ฮะผมว่าอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับที่ทำให้ Elon เนี่ยต้องพยายามปกป้องศักดิ์ศรีที่อยากเป็น Gamer ของตัวเองจนเป็นประเด็นร้อนต่อมา แต่ยังครับ ยังไม่จบแค่นั้น ถัดมาเป็นช่วงของเกม Diablo 4 นะครับ ที่ Elon เนี่ยไปโผล่ในรายการของ Joe Rogan ซึ่งเป็นพอดแคสต์ที่มีคนดูมากที่สุดในโลกนะฮะเขาก็ยังคงพูดเรื่องเดิมนะฮะคุยโมโอ้อวดไป แต่ครั้งนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นระดับ top 20 ของเกม Diablo 4 นะครับ และเขาก็มีการโพสต์ลง Twitter ของตัวเองด้วยนะฮะว่าเขาเนี่ยได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างในชีวิตจากการเล่นเกมโหมดยากที่สุดแบบ Speed Run พร้อมกับลงรายละเอียดไว้นะครับว่าจบ Diablo Tier 150 ใน 2 นาที แน่นอนเรื่องนี้ก็โดนช่อง Upper Echelon ขุดขึ้นมาอีกนะครับ ทางช่องบอกว่า ranking ที่ว่าใครเล่นเร็วที่สุดเนี่ยฮะถูกโพสต์ลงบนเว็บไซต์ Helltides นะครับ และตำแหน่งจริงเนี่ยมันไม่ใช่top 20 นะครับ แต่ Elon เนี่ยอยู่ในตำแหน่ง 55 นู่นเลย ฟังมาแบบนี้เราก็อาจจะคิดกันว่าจับผิดอะไรนักหนา ตำแหน่งพวกนี้มันขยับกันได้ตลอดอยู่แล้ว และอันดับที่ 55 ของโลกเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ใช่top 20 ก็เถอะ แต่ 55 ของโลกก็คือโคตรเก่งแล้วปะ ยังครับ มันมีมากกว่านั้นฮะ ข้อมูลเผยมาว่าในช่วงที่เขาทำสถิติ speedrun เนี่ย มันเป็นช่วงที่ตัวเกมเนี่ยมีบั๊กอยู่นะครับ ตอนนั้นเนี่ย Class Spiritborn ที่เขาและคนเล่น speedrun ทุกคนใช้เนี่ย สามารถทำให้เกมเกิดบั๊กจน damage ขึ้นหลายล้านต่อวินาทีได้นะครับ หรือพูดง่ายๆนะฮะว่ามันสามารถหวดศัตรูทุกตัวเนี่ยร่วงได้แค่ในครั้งเดียวนะครับ นี่แหละฮะ นี่คือสาเหตุที่เขาสามารถเดินเข้าไปหวด Final Boss ได้อย่างง่ายดายฮะ และอีกอย่างครับก็คือ Leaderboard ที่เขาเอาผลไปลงเนี่ยฮะ มันไม่ใช่ Leaderboard ที่เป็น Official อะไรแต่อย่างใดนะครับ เวลา submit ผลเนี่ยก็คือผู้เล่นเนี่ยแค่แคปหน้าจอพร้อมเวลาส่งไปให้แอดมินแล้วก็ moderator เนี่ย approve เท่านั้นเองนะครับ และตอนที่ Elon ส่งผลเข้าไปเนี่ยมีผู้เล่นส่งผลไปแค่ 800 คน และ Elon ก็เป็นคนแรก ๆ ที่ส่งผลเข้าไปด้วยนะครับ แต่พอหลังจากที่ Elon ส่งผลเข้าไปเนี่ยก็มีคนอื่นๆจำนวนมากส่งผลตามเข้าไปทำลายสถิติของเขาเนี่ยรัวๆเลย เพราะว่าทุกคนเนี่ยใช้ glitch หรือว่าบั๊กในเกมแบบเดียวกันฮะ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าสื่อเนี่ยชงไปต่างๆนานาเลยนะครับว่า Elon เนี่ยเป็นผู้เล่น Diablo ที่เก่งที่สุดในโลก แต่คือไม่ได้เจาะลึกต่อไงฮะว่าการเล่นของเขาเนี่ยเป็นการเล่นที่แฟร์หรือเปล่า และการจัดอันดับเนี่ยทำโดยเว็บไซต์ Official หรือเป็นเว็บไซต์ Third Party ที่ไม่มีใครรู้ว่าสถิติเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน ก็เลยมีช่วงเวลาหนึ่งครับที่คนทั้งโลกเนี่ยได้เห็นพาดหัวประมาณเนี้ยคิดว่า Elon เนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมเก่งที่สุดในโลกจริงๆ ประเด็นที่ผมพูดมาทั้งหมดในนี้ไม่ว่าจะเป็นเกม Quake Elden Ring หรือว่า Diablo เนี่ยฮะมันก็เกิดขึ้นและก็เงียบลงไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีคนไปขยี้ต่อนะครับเพียงแค่เรื่องเนี่ยมันกลับมาแดงอีกครั้งเพราะประเด็นของ Path of Exile 2 นี่แหละฮะคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก ถ้าเขาโพสต์แค่ขำๆอวยตัวเองโดยไม่ไปยุ่งกับคนอื่นนะฮะมันก็อาจจะเงียบๆไปเหมือนประเด็นก่อนหน้า แต่ครั้งนี้ฮะเขาไปลาก Streamer ที่มีชื่อเสียงมาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะพร้อมกับใช้อำนาจตัวเองในทางที่ไม่สมควรนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าโดนขุดโดนแฉจนไม่มีที่ยืนในวงการเกมอย่างที่เห็นตอนนี้แหละ เอาจริงนะครับ การที่เราจะคุยโวโอ้อวด หรือว่าโม้ว่าเราเล่นเกมเก่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกครับ เพียงแค่ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนดัง คุณก็จะมีคนมาจับตามองและจ้องจับผิดเยอะซะหน่อยนะครับ และบวกกับที่คุณเนี่ยไปงัดกับคนที่มีชื่อเสียงเหมือนกันอีกนะครับ ก็จะกลายเป็นประเด็นดราม่าที่มีคนนอกอื่นๆเนี่ยเข้ามาขุดเข้ามาเสริมเพิ่มเติมด้วย จนเรื่องมันบานปลายใหญ่โตแบบนี้ไงฮะ แต่ไม่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงครับ มันยังมีสิ่งหนึ่งฮะที่ผมสงสัยอยู่เลยก็คือสาเหตุอะไรครับทำไมคนที่ประสบความสำเร็จอย่าง Elon เนี่ยถึงอยากเป็นที่ยอมรับในวงการเกมทำไมเขาถึงอยากให้คนคิดว่าเขาเนี่ยเป็น Gamer ที่เก่ง ทั้งที่ตัวตนในโลกความเป็นจริงที่เขาเป็นอยู่ทุกวันเนี่ยเขาเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกนะครับเขาเป็นเหมือนโทนี่สตาร์กในโลกความเป็นจริงด้วยซ้ำนะครับ เท่านี้มันก็ดูยิ่งใหญ่กว่าการเป็น Gamer มากมายขนาดไหนแล้วฮะ เพื่อนๆคิดว่าสาเหตุอะไรทำไมก็ถึงทำแบบนี้เขามีผลประโยชน์แอบแฝงอะไรหรือเปล่า ลองคอมเมนต์ทฤษฎีของตัวเองเข้ามาคุยกันได้ฮะ